สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคิดเพื่อชาตินะครับวันนี้เราจะสนทนากันในเรื่องของความคืบหน้า การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เราอยู่กับท่านดร.ไพฑูรย์ รักประเทศ ท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับ ช่วงนี้คงจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมต่างๆเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นการเชื่อมต่อเป็นเรื่องของ ความอยู่รอดของบ้านเมืองเราหรือของระดับรากหญ้า อยากจะเรียนถามท่านว่าความเป็นมาในเรื่องของ การเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมีความเป็นมาอย่างไงครับ
ครับสำหรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะครับในการที่จะ
ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งออกนะครับโดยที่
ครับ
ได้เลือกเอาเมืองชายแดนที่มีศักยภาพนะครับขึ้นประมาณสิบเมือง
สิบเมือง
ซึ่งแล้วก็แบ่งออกเป็นสองระยะในการพัฒนานะครับระยะที่หนึ่งก็ห้าเมือง
ครับ ครับ
ระยะที่สองก็ห้าเมืองซึ่งจังหวัดนครพนมเราเนี่ยอยู่ในระยะที่สอง
ระยะที่สองระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองนี่คือยังไงครับมีระยะยังไง
ครับ ระยะที่หนึ่งก็สามารถดำเนินการได้ก่อนแล้วก็มีความพร้อมที่ดำเนินการได้ทันที
ครับ
ส่วนระยะที่สองก็เป็นโอกาสถัดไป
โอกาสถัดไป
นะครับ ครับซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าระยะที่หนึ่งเนี่ย ได้ดำเนินการมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้เข้าสู่การดำเนินการใน
ครับ
ระยะที่สอง
ครับระยะที่สองของนครพนมเป็นยังไงครับ
นะครับ ครับสำหรับนครพนมเนี่ยจะมี พื้นที่นะครับอำเภอซึ่งอยู่ในในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยสองอำเภอนะครับจำนวนสิบสามตำบล
ครับ
แล้วก็ภายหลังจากที่ได้มีการเปิดสะพานมิตรภาพหมายเลขสามเนี่ยนะครับก็ทำให้
สิบสามตำบล
จังหวัดนครพนมเราเนี่ยได้กลายเป็นประตูซึ่งออกไปสู่พื้นที่อาเซียนที่สำคัญแล้วก็จีนตอนใต้
จีนตอนใต้
ครับเพราะนั้นทำให้วันนี้เนี่ยนครพนมเนี่ยถ้าหากว่าเราเดินทางไป ซึ่งถือว่าเป็นท่าเรือสำคัญก็คือเมืองฮาติงที่เวียดนามเนี่ยก็ใช้ระยะทางประมาณสามร้อยกิโล
อ๋อ ทีนี้ปัญหาก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำโขงเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมา
ครับแต่ดูสวยสวยมากนะครับเนี่ย
ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพอหลังจากเปิดสะพานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเส้นทางสายนี้จะเป็นเส้นทางสำคัญ เมื่อถึงเมืองฮาติงแล้วเนี่ยก็สามารถ ส่งสิ่งของลงลงเรือได้นะครับไปสู่ ทางเกาหลี ไต้หวัน ญี่ปุ่นได้นะครับขณะเดียวกันก็สามารถล่องตอนใต้ไปทางสิงคโปร์ได้ ส่วนในเส้นทางรถเนี่ยก็สามารถขึ้นไปสู่ฮานอย ซึ่งก็เป็นระยะทางประมาณหกร้อยกิโลจากนครพนม และก็สามารถเชื่อมต่อไปยังเมืองหนานหนิงนะครับประเทศจีนก็ระยะทางประมาณพันกิโลนะครับเพราะฉะนั้น
ถือว่าเป็นประตูสู่อาเซียน
ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราทำต้องบอกว่าเราถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจการค้าวันนี้เราก็ถือว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทนำและก็บทบาทที่สำคัญ
ครับ
วันนี้เนี่ยมูลค่าการค้าชายแดนหลังจากที่เราเปิดสะพาน มิตรภาพหมายเลขสามเนี่ยนะครับก็ปีแรกเนี่ย มูลค่าการค้าชายแดนเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้าน แต่วันนี้หลังจากที่เราเปิดมาประมาณห้าปีนะครับในปีตัวเลขสุดท้ายเนี่ยก็ตัวเลขมูลค่าการค้าขึ้นไปประมาณ หนึ่งแสนหกพันล้าน
เป็นก้าวกระโดดเลย
เป็นถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งครั้งสำคัญนะครับของจังหวัดนครพนมซึ่ง
ครับ
ถ้าหากว่าเราไปเทียบกับช่องทางอื่นนะครับในบริเวณใกล้เคียงกันทั้งมุกดาหารก็ดีหรือว่าหนองคายก็ดีเนี่ยตัวเลขเราเพิ่มขึ้นอย่างมี นัยสำคัญ
สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าประเภทไหนครับไปไปมามา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับเป็นอุปกรณ์อะไรคอมพิวเตอร์เป็นพวกเครื่องดื่มพวกกาแฟเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆแล้วก็พวกสินค้าครับสินค้าแปรรูปทางด้านการเกษตร
อ๋อของเรานี่ออกไป ครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของถ้าพูดกันในในจุดนี้แล้วเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ
ครับ
จะต้องมีการลงทุนสร้างต่างๆเพื่อรองรับ ช่วงนี้มีมีมีอะไรเป็นที่น่าสนใจไหมครับในจังหวัดนครพนม
วันนี้ วันนี้ก่อนอื่นต้องขออนุญาตพูดถึงทำไมนักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจกับนครพนม
ครับ
สิ่งที่นักลงทุนให้ความสนใจก็คือในเส้นทาง นะครับเส้นทางเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเรียกว่าเป็นทางออกที่ใกล้ถ้าเราเทียบว่าเดินทางโดยทางบกเนี่ยตอนนี้ถือว่านครพนมไปสู่เวียดนาม
ครับ
ไปสู่จีนเนี่ยถือว่าเส้นทางสายนี้สะดวกที่สุด
ไปสู่เวียดนามนี่ประมาณกี่กิโล
ประมาณพันกิโล
พันกิโล
ครับตรงนี้
ก็ ครับ
ถือว่าสะดวกอยู่แล้ว
และถ้าไปจีนนะ
ถ้าไปจีนนี่ประมาณพันกิโลไปเวียดนามนี่หกร้อยครับขออภัยครับหกร้อยไปจีนนี่ประมาณพัน
หกร้อยนะครับ เส้นเส้นทางสะดวกสบายเลย
เส้นทางสะดวกวันนี้ทำให้ตัวเลข ตัวเลขการค้าเนี่ยพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดด
ก้าวกระโดดเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็
ทีนี้ครับ
ผมเรียนว่านอกจากนั้นเนี่ยนอกจากความมีศักยภาพทางด้านทางบกแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของทางราง
ครับ
วันนี้รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการขนส่งโดยทางรถไฟ แล้วก็ได้เปิดการเรียกว่าพิจารณาอนุญาตให้ ลงทุนในการปรับปรุงในการก่อสร้างเส้นทางใหม่เนี่ยประมาณเจ็ดสาย
เจ็ดสาย
นะครับซึ่งนครพนมบ้านไผ่เนี่ยก็เป็นสายที่เจ็ดที่รัฐบาลได้อนุมัติในหลักการให้ดำเนินการซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยในส่วนของการเรียกว่าศึกษานะครับออกแบบแหล่งต่างเสร็จเรียบร้อยก็ระยะทางประมาณสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตร
โอ้ก็สะดวก
ซึ่งก็จะออกเดินทางครับจากบ้านไผ่ แล้วก็เลี้ยวมาทางมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมาถึงมุกดาหารแล้วก็มามาถึงนครพนม
<laughs> ครับ
นะครับซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะประมาณสักห้าปีถึงเจ็ดปีในอนาคตข้างหน้านี้นครพนมก็จะเป็นเรียกว่าศูนย์กลางนะเป็นเส้นทางรถไฟสายหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งในเรื่องของทางอากาศนะครับทางอากาศนี่เราก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีสนามบินนครพนมซึ่งเป็นสนามบินศุลกากรหมายความว่าถ้ามีสินค้าอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยสามารถที่จะมาขนส่งที่นี่ได้ นะครับก็ยังเหลืออย่างเดียวที่การยกระดับเป็นนานาชาติ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มี เครื่องบินวันหนึ่งประมาณสี่เที่ยวบิน
สี่เที่ยวบิน
นะไปกลับก็แปดเที่ยวบิน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ผู้โดยสารวันนี้เนี่ยตัวเลขพุ่งขึ้นไปปีประมาณแสนแสนเก้าหมื่นนะครับแสนเก้าหมื่นคน
โอ้ถือว่ามีการก้าวกระโดดมากมายเลย
ครับ แล้วก็เชื่อว่าตัวเลขจะพุ่งสูงขึ้นไปเป็นลำดับนะครับซึ่งในอนาคตก็คิดว่าเราอาจจะพัฒนาไปสู่การเป็นสนามบินนานาชาติได้ในที่สุดนะครับ
ครับ โอ้ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยมองก็คือในเรื่อง ทางน้ำ
ครับ
วันนี้เส้นทางจากจังหวัด หนองคายนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเวียงจันทร์ถือว่า เป็นแหล่งผลิตแหล่งการค้าการลงทุนที่สำคัญของลาวเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีสินค้าหลายอย่างที่ประเทศเราไปข้ามไปผลิตในประเทศลาวเนี่ยแล้วก็ขนส่งโดยทางบกกลับมาเนี่ยวันนี้ยังมีเส้นทางอีกสายหนึ่งก็คือเส้นทางตามลำน้ำโขง ซึ่งจากจังหวัดหนองคายผ่านมายังบึงกาฬนะครับแล้วมาถึงนครพนมเนี่ยเป็นเส้นทางซึ่งไม่มีเกาะแก่งสามารถขนส่งทางน้ำได้โดยสะดวกเพราะนั้นก็น่าจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายซึ่งขณะนี้ก็มีนักลงทุนนะครับก็สนใจที่จะดำเนินการกิจการในเรื่องของการขนส่งทางน้ำซึ่งอยู่ระหว่างการสำรวจออกแบบเพราะฉะนั้นผมคิดว่าศักยภาพทั้งสี่ด้านเนี่ยนะก็จะทำให้นครพนมเนี่ยเป็นที่สนใจนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่า ตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือเป็นการแม้แต่เพียง มีถนนที่ดีนะครับมีการคมนาคมขนส่งทางอากาศที่ดีตัวเลขในเรื่องการค้าก็พุ่งก้าวไปอย่างได้เห็นชัดเจน
ครับ ทีนี้สภาพทั่วไปของจังหวัดนครพนมในวันนี้นะครับในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของระบบต่างๆระบบโลจิสติกต่างๆที่ท่านรองผู้ว่าได้ กรุณาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นักลงทุนก็สนใจและทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือในความคืบหน้าของในระบบเรื่องของความพร้อมในเรื่องของที่ดินในเรื่องของอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยอยากจะให้เล่าให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เรามามีความพร้อมมากน้อยเพียงใดครับ
ครับวันนี้ทำเลที่ตั้งของ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนมเนี่ยนะถ้าหากว่าเรามองตัวเมือง
ครับ
นะครับตัวเมืองนครพนมเนี่ยพื้นที่ก็จะอยู่เรียกว่าล้อมรอบเมืองนครพนมนะออกไปทางทิศเหนือไปทางอำเภอท่าอุเทนกับอีกส่วนหนึ่งก็มาทางทิศตะวันตกมาทางจังหวัดสกลนคร
ครับ ครับ
นะครับก็รวมพื้นที่ประมาณสิบสามตำบลซึ่งวันนี้ที่ดินในส่วนที่ทางรัฐได้เสนอให้มีการจัดหาประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โคกภูกระแตนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีเนื้อที่ประมาณ
โคกภูกระแต
หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้กันส่วนที่ทางราชการขอใช้ได้กันในส่วนที่อาจจะมีภาคเอกชน อาจจะยังบุกรุกกันอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนที่อาจจะยังเป็นวัดวาอาราม
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยเหลือพื้นที่ที่สามารถดำเนินการได้เลยเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ซึ่งทำเลก็จะอยู่บริเวณเชิงสะพานมิตรภาพหมายเลขสามซึ่งถือว่า
สภาพพื้นที่ตรงที่ว่าเนี่ยเราจะใช้ทำอะไรครับ
ตรงนี้ก็จะเปิดโอกาสให้นักลงทุนที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาศึกษา นะครับว่าจะเหมาะสมที่จะทำอะไร
อ๋อ
ซึ่งวันนี้เนี่ยบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ในส่วนที่เป็นเชิงสะพานนะครับที่ทางราชการขอใช้เนี่ยก็เป็นทั้งอาคารด่านศุลกากรนะครับซึ่งมีระบบการตรวจแบบ ซี ไอ คิว ครบสมบูรณ์นะครับตรวจได้ทั้ง คนทั้งพืชนะครับแล้วก็ทั้งสินค้าแล้วก็มีคลังสินค้านะครับซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีทั้งในเรื่องของศูนย์บริการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งสามารถ จัดการประชุมได้นะครับจัดนิทรรศการจัดมหกรรมสินค้าเรียกว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ยมีความพร้อม นอกจากนั้นในส่วนของพื้นที่ที่เปิดเพื่อการค้าการลงทุน
ครับ
นอกพื้นที่ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่านครพนมเนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหม่นะครับเป็นพื้นที่เปิดใหม่ซึ่งเดิมยังสงบเพราะฉะนั้นก็ยังมีพื้นที่ซึ่งอาจจะเรียกว่ายังรกร้างนะครับซึ่งสามารถเป็นประโยชน์กับการลงทุนแล้วก็ในพื้นที่ดังกล่าวที่เราเปิดขึ้นเนี่ยนะก็เป็นพื้นที่ซึ่งมีการขนส่งที่เรียกว่าโดยเฉพาะทางถนนเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับสามารถเรียกว่าทุกพื้นที่ใช้สามารถใช้เส้นทางสองหนึ่งสอง นครพนมสกลนครได้ได้โดยสะดวกนะครับนอกจากนั้นในส่วนของระบบไฟฟ้าก็ดีนะครับระบบประปาก็ดีเราจังหวัดร่วมกับกรมชลประทานได้ไปสร้างแหล่งน้ำขณะนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็เรียกว่ามีทั้งน้ำพอใช้ยังเหลือในส่วนของการติดตั้งการก่อสร้างสถานีไฟฟ้า
อ๋อ
ไฟฟ้าย่อยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าวันนี้เนี่ยความคืบหน้าในส่วนนี้ก็นครพนมน่าจะมีความพร้อมแล้วก็เดินหน้า
ครับ
ไปได้ไกลผมคิดว่าน่าจะไกลกว่าที่อื่นด้วยซ้ำไป
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จากตัวเลขผู้สนใจที่มาติดต่อกับราชการ นะครับไม่นับรวมถึงผู้ที่มาศึกษาข้อมูลเองแล้วก็อาจจะสอบถามแล้วก็ตัดสินใจต่างๆไปเองเนี่ยเฉพาะตัวเลขราชการเนี่ยจะมีประมาณเจ็ดสิบสี่ราย
เจ็ดสิบสี่ราย
ครับทั้งทั้งชาวเรียกว่าทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะที่ให้ความสนใจ
จุดตรงนี้เป็นเรื่องของการค้าการลงทุนทั้งสิ้น
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นด้านการมากที่สุดเนี่ยจะเป็นด้านการบริการพวกโลจิสติกเรื่องการแพทย์เรื่องการพาณิชย์ต่างๆเนี่ยตรงนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับในส่วนที่สนใจรองลงไปได้แก่การแปรรูปแปรรูปอาหารนะครับต่างๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าอย่างนั้นพื้นที่ตรงนี้ที่เราจะพัฒนาไป หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่เนี่ยนะฮะโดยประมาณนะครับซึ่งพื้นที่นอกเหนือจากนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ภาคเอกชนจะลงทุน
ครับ
ตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดรับ การลงทุนได้ทั้งจังหวัด
ได้ทั้งหลากหลายฮะทีนี้ ประเด็นก็คือว่า ในการลงทุนทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย สี่ร้อย ไร่เนี่ย เมื่อรัฐจัดประโยชน์เนี่ยรัฐก็จะเปิดเปิดให้มีการยื่นประมูล
ครับ
นะครับว่าจะมีนักลงทุนรายใดสนใจที่จะมาใช้พื้นที่นะมาเช่าพื้นที่ดังกล่าวไปจากภาครัฐ นะครับจากนั้นก็จะถึงนำไปสู่ว่า ผู้ได้ได้เช่าพื้นที่เนี่ยจะนำพื้นที่ไปทำอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะอยู่ที่ผู้ประกอบการซึ่งสามารถเช่าพื้นที่ได้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลกลางที่จะดำเนินการ
ทีนี้ในโอกาสที่ผมเป็นนักลงทุนเนี่ย
ครับ
ผมสนใจจะไปนครพนม
ครับ
ผมจะไปติดต่อไป ติดต่อทางภาครัฐหรือว่าที่จังหวัดนครพนมเลย
ก็สามารถติดต่อได้ที่นครพนมเลยที่ศูนย์บริการ โอ เอสเอส
อ๋อมีศูนย์เลยนะครับ
ครับมีศูนย์บริการติดต่อซึ่งถ้าหากว่าเราเราไม่ใช้พื้นที่ในส่วน หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่นี้นะครับในพื้นที่ อีกยังมีอีกสิบสามตำบลนะครับซึ่งสามารถที่จะ สามารถเรียกว่าสนใจไปประกอบกิจการการค้าลงทุนก็จะได้รับสิทธิพิเศษลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่า จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์เรื่องที่ดินเท่านั้นเอง
อ๋อ
ก็คือต้องลงทุนในเรื่องที่ดินเอง
ตอนนี้กลุ่มต่างๆที่เข้าไปลงทุนแล้วเนี่ยนะฮะที่บอกว่า เจ็ดสิบสี่ รายใช่ไหมครับ
เจ็ดสี่รายนี้เป็นผู้สนใจ
ผู้สนใจนะฮะ
ครับที่มาติดต่อแล้วก็เราพอประเมินได้ว่าเป็นกลุ่มใดบ้าง
เป็นกลุ่มใดบ้าง
ครับ
อันนี้อันนี้สามารถที่จะ บอกให้ท่านผู้ชมได้ ทราบได้ไหมครับว่ามีกลุ่มอะไรบ้างเป็นกลุ่มต่าง
อย่างอย่างที่ได้เรียนแล้วนะฮะก็จะมีตัวเลขสามกลุ่มใหญ่กลุ่มบริการพวกขนส่งโลจิสติก
ๆครับ กลุ่มบริการ ครับ
นะฮะกลุ่มตรงนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
และในส่วนของแปรรูปอาหารนะครับอาจจะตั้งโรงงานทำลักษณะของแปรรูปสินค้าเกษตรบ้างสินค้าประมงบ้างอะไรต่างๆแล้วเนี่ยตรงนี้
แปรรูปอาหาร
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รองลงไปก็ได้แก่สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะเพราะว่าแหล่งสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยถือได้ว่าปัจจุบันลาวก็ดีเวียดนามก็ดีเนี่ยนะครับก็เรียกว่าใช้ของไทย
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะถือว่าของไทยเป็นของที่ไปตีตลาดข้ามฝั่งแล้วก็ถือว่า
ครับ
เป็นของดีมีมาตรฐานด้วยก็ตรงส่วนนี้ก็จะมีผู้สนใจอีกประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นตรงนี้นะจากสามกลุ่มใหญ่ๆรวมกันเนี่ยก็จะตกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่เป็นธุรกิจด้านนี้
เป็นโครงการที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นประตูสู่อาเซียนเลย
ครับ
ในด้านตะวันออก
ครับ
นะฮะ ทีนี้ถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคงจะเป็นในเรื่องของระบบการพัฒนาก้าวกระโดดของเศรษฐกิจนะครับ มีแนวทางอย่างไรไปในทิศทางไหนของจังหวัดนครพนมครับ
วันนี้เรานครพนมเราก็วางกรอบไว้ประมาณหกด้านที่สำคัญ นะครับทีนี้เนื่องจากความเป็นเมืองชายแดนเนี่ยด้านแรกก็คือเรามองในเรื่องของความเป็นเมืองชายแดนเนี่ยเราก็ได้แบ่งพื้นที่นะครับออกเป็นโซนนิ่งนะซึ่งเนื่องจากเรามีเมืองเก่าอยู่ส่วนหนึ่งเราก็กันเมืองเก่าไว้นะครับแล้วก็เปิดเปิดพื้นที่เมืองใหม่ขึ้นมาเป็นโซนนิ่งนะจากอาศัยในเรื่องของการขนส่งที่สะดวก แล้วก็สิ่งที่นครพนมน่าจะได้เปรียบอีกกันก็คือเราติดชายแดนเนี่ย
ติดชายแดน
เราสามารถที่จะมีแรงงานนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาได้โดยสะดวกแล้วก็ค่าแรงในประเทศเราเนี่ยก็เป็นค่าแรงที่สูงแล้วก็จูงใจนะซึ่งวันละสามร้อยบาทโดยพื้นฐานนี้ก็ถือว่าจูงใจ ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีค่าแรงต่ำกว่าและปัจจุบันรัฐบาลก็เปิดโอกาสในเรื่องนี้ นะครับให้เราสามารถมีนำแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาประกอบอาชีพในประเทศได้
ทีนี้การค้าชายแดนในปัจจุบันเนี่ยนะครับเอ่อเราสามารถที่จะไปมาหาสู่กันโดยไม่มีกรอบกฎหมายอะไรที่จะมีอุปสรรคไหมครับ
ตรงนี้ไม่มีอุปสรรคครับก็เป็นการค้าอยู่ในระดับปกติอยู่แล้ว
ปกติ
นะที่ที่ทำกันอยู่การค้าชายแดนนี้ต้องเรียนว่าเนื่องจากในฝั่งของประเทศลาวนะครับประเทศลาวเนี่ยก็ยังเป็นเรียกว่าเมืองอาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยเจริญนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับเวียงจันทร์แล้วก็สวรรณเขตเนี่ยเพราะนั้นก็จะเป็นการค้าที่ขนส่งผ่าน
ครับ ครับ
นะผ่านข้ามแดนนะไปยังประเทศเวียดนามออกไปสู่ประเทศ จีนแล้วก็ ไต้หวันอะไรต่างๆทำลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นการค้าชายแดนที่เกิดขึ้นก็เป็นลักษณะ เรียกว่าค้าขายกันง่ายๆนะเป็นของพื้นเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้
ของพื้นเมืองระหว่างประชากรทั้ง
ครับ ครับระหว่างประชากรทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นสินค้าประเภทไหนครับ
ประเภทก็ประเภท สินค้าเกษตรนะฮะง่ายๆแล้วก็เป็นอุปกรณ์พวกเครื่องของที่ระลึกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งก็จะมีจำหน่ายอยู่ทั่วไป นะ
ในส่วนอื่นล่ะครับเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรการลงทุนต่างๆ
ในด้านอื่นในด้านการศึกษาในวันนี้ต้องบอกว่าเมืองนครพนมเราถือว่าเป็นเมืองที่ มีมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับแม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนเนี่ยแต่วันนี้ก็ได้ยกระดับมาตรฐานที่สำคัญในสองเรื่องนะเรื่องแรกก็คือเรื่องวิทยาลัยการบินนะครับ
วิทยาลัยการบินฮะ
ครับกับในเรื่องที่สองก็คือเรื่องของพยาบาล
ครับ
และวันนี้เรากำลังพัฒนาในส่วนของคณะเทคโนโลยีเนี่ยเพื่อให้สามารถตอบรับต่อ ต่อการพัฒนาทั้งในขอบประเทศนะภายในประเทศแล้วก็ อาจจะอัพขึ้นไปสู่ในระดับนานาชาตินะฮะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในส่วนของทางด้านสุขภาพเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่านครพนมเราอยู่ในภูมิประเทศที่มีอากาศดีนะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ใช้ศักยภาพส่วนนี้นะครับดูแลเรื่องสุขภาพของผู้คนทุกระดับอย่างผู้คนทั่วไปวันนี้เนี่ยเราได้มีเขื่อนนะครับสร้างเขื่อนแล้วก็มี เครื่องออกกำลังกายอยู่ตลอดทั้งแนวนะครับแล้วก็มี ทางสำหรับขับรถจักรยานนะครับได้ตลอด ทั้งเมืองนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ผู้ผู้คนสามารถมานั่นได้ตลอดเวลานอกจากนั้นผู้สูงอายุเราก็มีการบริการผู้สูงอายุในเรื่องเส้นทางต่างๆนะครับในเรื่องของคนป่วยวันนี้เรากำลังยกระดับโรงพยาบาล
ครับ
นะครับ ในส่วนของด้านอุตสาหกรรมเกษตรวันนี้เนี่ยเรา พื้นที่ส่วนใหญ่ทำการเกษตรปลูกข้าวหอมมะลิแต่ว่าเราก็ไม่ทอดทิ้งเรื่องผลไม้
ครับ
วันนี้เราปลูกผลไม้เชิงคุณภาพไม่ว่าจะเป็นแตงโมก็ดีลิ้นจี่สับปะรดเมลอน
ทีนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวล่ะครับ
แล้วก็ยังมี ในเรื่องการท่องเที่ยววันนี้เราอาศัยทั้งในส่วนของธรรมชาติศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะวันนี้ก็ธรรมชาติส่วนของแม่น้ำโขง
สำคัญมาก
เรายังมีอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ครับ
และในเรื่องศาสนาวันนี้เราก็มีพระธาตุพนมแล้วก็พระธาตุอีกแปดองค์นะครับเป็นจุดขายสำคัญ ในเรื่องศิลปะเนี่ยเราก็ยังมีอาคารโบราณเก่าๆนะครับโดยใช้ศิลปะโคโลเนียนซึ่งถือว่าเป็นศิลปะที่ยังมีความงดงามและก็หลงเหลืออยู่ในพื้นที่นครพนม
ครับ อ๋อ ครับ
และขณะเดียวกันเราก็ยังมีวัฒนธรรม ภูไทยนะครับว่าภูไทยเรนูนครเนี่ยซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมที่ มีความสำคัญก็ยังอยู่ในพื้นที่
เป็นวัฒนธรรมเชิงพื้นที่เลย
ครับเพราะฉะนั้น ห้าหก ประการเนี่ยก็จะเป็นทิศทางซึ่งเรากำลังวางแนวทางการพัฒนา
คือเท่าที่ฟังท่านรองผู้ว่าไพฑูรย์พูดมาเนี่ยนะครับในส่วนต่างๆเนี่ยถือว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมมากในเรื่องของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าจะมอง อนาคตกันละในช่วง สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยมันรองรับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีไหมหรือว่าไปเกี่ยวพันกับอะไรไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ยังไงครับ
วันนี้ต้องบอกว่านครพนมเราสามารถเชื่อมโยงการค้าทั้งภายนอกประเทศได้แล้วนะ
ครับ
ส่วนภายในประเทศเนี่ยในแนวที่ว่าระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยนะครับนครพนมก็สามารถเชื่อมโยงระหว่างตะวันตกกับตะวันออก
ครับ
และก็รวมทั้งเป็นเส้นทางสำคัญที่ออกมาสู่ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแหลมฉบังนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ทั้งการเชื่อมโยงทั้งในประเทศและนอกประเทศเนี่ยมีความสมบูรณ์
อ๋อ
วันนี้รัฐบาลเราเนี่ยได้กำหนดยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะครับที่สำคัญก็คือ ต้องการที่ให้ทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีเนี่ยเกิดความมั่นคงและยั่งยืน วันนี้ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการพัฒนาคน และการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา
พัฒนาคน ครับ
มหาวิทยาลัยนครพนมก็ดีหรือว่าอาชีพการเกษตรก็ดีเนี่ยก็สามารถ
ครับ
จังหวัดนครพนมก็สามารถที่จะผลักดันไปตอบยุทธศาสตร์ในส่วนนี้ได้ นอกจากนั้นในส่วนที่เรากำลังพูดถึงกันมากก็คือเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นการขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรมโดยรัฐบาลเลือก
ครับ
ห้า กลุ่มเป้าหมาย
ครับ
วันนี้สิ่งที่นครพนม สาม กลุ่มเป้าหมายสำคัญก็คือในเรื่องอุตสาหกรรมเกษตรในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการศึกษาและเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยสามกลุ่มเป้าหมายนี้ถือว่า
ครับ
จะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้นครพนมเนี่ยก้าวไปสอดรับกับ Thailand สี่จุดศูนย์ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่มีความพร้อมเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดเลย
ครับขณะนี้เราได้กำหนดไว้เป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดแล้วก็อยู่ในระหว่างปรับแผนงานให้สอดรับกับ Thailand สี่จุดศูนย์
ครับ
ครับ
ในส่วนที่สำคัญวันนี้ เรามีปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องอะไรไหมครับในการที่จะดำเนินกิจกรรมตรงนี้
วันนี้ต้องถือว่าการเดินหน้าในเรื่องนี้อาจจะเป็นก้าวใหม่นะครับซึ่งต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย
ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดเองก็ตั้งฐานว่าภาคเอกชนต้องเป็นผู้นำนะในแนวคิดแนวทางต่างๆถ้าหากว่าเขาได้กำหนดแนวทางลักษณะนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้สร้างสาธารณูปโภคสาธารณูปการหรือว่าสิ่งบริการต่างๆเนี่ยรองรับ
ครับ ครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายรายการอยากให้ท่านลอง
นะเพราะฉะนั้นขณะนี้
ไพฑูรย์นะครับ มีอะไรจะกล่าวกับท่านผู้ชมไหมครับ
วันนี้ต้องบอกว่าจังหวัดนครพนมเราก็พร้อมแล้วสำหรับที่จะ รองรับการลงทุนนะครับในด้านต่างๆขณะเดียวกันก็รองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเยี่ยมเยียนนครพนมเราเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีโอกาสก็ขอให้ทุกท่านได้ให้ความสนใจนะครับแล้วก็เชิญมาเที่ยวมาศึกษาจังหวัดนครพนมซึ่งยังมีอีกหลากหลากหลายซึ่งจะสามารถตอบโจทย์ได้ทุกภาคส่วนครับ
ครับอันนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของความคืบหน้าต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของเขตพัฒนาเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านไพฑูรย์ รักประเทศนะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมวันนี้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ